ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ 27 มกราคม 2567 ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ ระวังมิจฉาชีพ หลอกกดลิงก์รับสิทธิลดหย่อนภาษี ลวงเป็นเจ้าหน้าที่อุบายติดตั้งแอปพลิเคชันดูดเงิน ตำรวจห่วงใยเตือนภัยหลอกกดลิงก์ติดตั้งแอปพลิเคชัน อันตรายลวงดูดเงินจากบัญชี หากท่านกำลังเตรียมเอกสารจะยื่นชำระภาษี ไม่ว่าจะเป็นประเภทบุคคลหรือประเภทนิติบุคคลในปี 2566 นี้ ท่านกำลังหาสิทธิลดหย่อนเพิ่มเติมอยู่ใช่หรือไม่ หากไม่ระวังอาจจะตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพที่ส่ง SMS หลอกให้กดลิงก์เพื่อรับสิทธิลดหย่อน เนื่องจากลิงก์ที่ส่งมาจะแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากร หลอกให้ท่านติดตั้งแอปพลิเคชันดูดเงิน ก่อนที่จะหลอกให้กรอกรหัสเพื่อเข้าถึงบัญชีธนาคาร ก่อนโอนเงินออกจากบัญชีของคุณ กรมสรรพากรจะไม่มีการส่ง SMS แบบแนบลิงก์ในทุกกรณี หากได้รับ SMS ที่มีลิงก์แนบ ห้ามกดลิงก์เด็ดขาด เพราะเป็นลิงก์จากมิจฉาชีพที่กำลังจะมาหลอกเอาเงินในบัญชีของคุณ หากท่านตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพออนไลน์ สามารถแจ้งเข้ามาที่ศูนย์ AOC 1441 เพื่อทำการอายัดบัญชีคนร้าย และดำเนินคดีตามกฎหมายกับมิจฉาชีพ ประชาชนสามารถแจ้งความออนไลน์ได้ที่ www.thaipoliceonline.go.th เท่านั้น